เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแกล้งคนในเซิร์ฟเวอร์ MC-KRK นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแกล้งคนแต่เฮียแกล้งเฮียอะไรนักหนาเอ้ยไม่ใช่ครับผมโอ้โหแม่งทำไมกูโหดจังวะสายเถื่อนสาย dark นะครับผมวันนี้คนไม่ก็อยู่ในบ้าน อันนี้คือบ้านใครครับผมมันไม่ได้เป็นบ้านมันเรียกว่าอะไรวะเออแบบสะพานแบบสะพานยาวอะผมมันมีการชมตัวเองนะครับผมว่าสวยหรือเปล่าผมสวยไหมเออนะครับผมอันนี้สามารถสร้างเองได้ผมด้วยไม้ผมจำนวนหนึ่งที่แบบว่ารกป่ามากผมเกะกะมากตอนนี้คนก็อยู่ในตอนนี้เป็นแก๊งนะผมตอนนี้มันก็ไม่รู้ว่าผมจะแกล้งมันนะผมหรือเปล่าวะมันรู้ว่าผมแกล้งปะถ้ามันรู้ถ้าผมแกล้งให้พิมพ์ยกมือยกมือยกมือรู้ปะรู้ปะมีใครวะไม่มีใครยกพิมพ์ยกมือเลยแต่มันไม่รู้ว่าผมแกล้งเว้ยเออพี่ Fiaw ปวดขี้อะไรพี่ Fiaw ปวดขี้วะไปะเรามาเริ่มเลยดีกว่ามาเราจะใช้อ๋อแท่งไม้ผมมาดูกันว่าเราเราจะใช้คำสั่งนี้ได้ไหมแช่แข็งครับผมวันนี้ผมจะมาแช่แข็งคนนะผมเป็นคำสั่งที่น่ากลัวมากผมห้ามห้ามเล่นนะผมเป็นคำสั่งที่ห้ามเล่นที่สุดนะผมเอ่อเอาแบบเอายี่สิบอืมประมาณห้าแล้วก็มาร์คสักกระเบิกมาร์คคืออะไรเลยวะคือ mark คือ mark จุดไม่ให้แบบว่าอาไปแทรกซ้อนอะไรได้แล้วเรียบร้อยเรามาดูเรามาดูกันผมก่อนที่จะเลือกคือเราจะเลือกคนมาดูกัน ดึงทุกคนมาระวังตายเด้อห้ามตีกันใครตีกันเดี๋ยวกูจับแบนนะผมไม่ไม่กูดูจังวะนะครับรอสักแป๊บครับผมสักแป๊บอะไรวะสักแป๊บเดี๋ยวเออทำไมมันยาวอย่างนี้เดี๋ยวขอปรับหน้าก็โอเคปรับแล้วเอาสักประมาณประมาณเอาประมาณนี้พอแล้วก็เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบพอโอเคประมาณนี้ทุกคนก็รอมาดูว่าผมสิบเก้าแปดเจ็ดอุ๊ไอ้เหี้ยแข่งโป๊กไม่มีคนรอดมีคนรอดนี่แข่งโป๊กแข่งโป๊กมาดิเอ้ยขยับไม่ได้ว้ายสุดยอดไปเลยนะฮะผมแม่งสะใจที่หมายโอ้โหแม่งแบบโอ้สุดยอดไปเลยแม่งกูแกล้งคนแบบโอ้ยสุดยอดว้าวโอ้ยทำไมข้างล่างเป็นน้ำวะโอ้ยยังไม่พอยังไม่พอลองเสกนี่อีกลองเสกนี่อีกเสกนี่อะไรวะคำสั่งนี่อีกเอ่อคำสั่งนี่ครับเป็นคำสั่งที่น่ากลัวมากอย่าเล่นนะผมอย่าเล่นนะฮะถ้าเล่นไม่เป็นนะผมจริงๆผมโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โหโอ้โหจมนี่ครับผมนี่คือแบบอ่าเป็นอะไรวะผมเมื่อกี้ผมใส่เสื้อกันฝนไงเออใส่เสื้อกันฝนเว้ยแบบเหมือนฟิล์มกระจกอย่างเงี้ยนะมันกันน้ำได้เว้ยทำให้คนไม่จมน้ำตายเว้ยเห็นปะเห็นปะนะเด็กมันไม่จมน้ำตายจริงปะเออเนี่ยอันนี้อันนี้เอ้ยมันยังไม่ใส่ชุดใส่มันเรียบร้อยใส่แล้วเรียบร้อยครับผมเป็นไงล่ะอ๋อโถ แม่งสุดยอดเลยโอ้นี่แหละเรียกว่าเสื้อกันน้ำของผมนะครับผมนี่นะมาดูได้วิธีทำคือวิธีทำให้แบบว่าคนไม่จมน้ำครับผมคือเราต้องใส่กระจกไปนะครับผมเออนะก่อนที่จะอันนี้ผมเดี๋ยวอีกไม่นานเพื่อนผมจะหัวร้อนตายวันนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้ยินว่าเพื่อนมันพูดอะไรครับผมมาดูอูด อูด เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ รู้สึกว่าตอนนี้ undo ไม่ได้แล้วนะฮะ undo กลับไม่ได้ผมเสียใจด้วย คุณไปต่อไม่ได้แล้วเพราะ undo กลับไม่ได้ผมเสียใจด้วยครับผม อ่ะถ้า undo กลับไม่ได้ทำไงพิมพ์คำสั่งนี้ครับผมนี่ครับผมคำสั่งนี้สุดยอดไปเลยเป็นคำสั่งที่ทุกคนห้ามเล่นนะครับผมถ้าเล่นจะใช้เป็นนะครับผมเป็นคำสั่งนี้นะครับผมเป็นคำสั่งที่ผมรู้คนเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าคนเดียวหลายคนอยู่นี่คือการคำสั่งลดน้ำครับผมแล้วก็คำสั่งลบกระจกหรือเปล่าวะ ลบกระจกแม่งลบแถวนี้หมดเลยนะ ช่างแม่งผมไม่ใช่บ้านผม อืมช่างแม่งไม่ใช่บ้านผมลบกระจกไปเถอะเชื่อผมอืมสบายดี โอเคผมลบกระจกเรียบร้อยผมก็หายดีนะครับผม อ่ะฮะโอ้แบบแค่นี้ก็อ่าวิธีแกล้งผมอีกอย่างหนึ่งนะผมมาดูกันผมว่าเรามาแบบเราดูว่าอันนี้เจ้าของบ้านคือใครวะ ฮะเจ้าของบ้านคือใคร T E M อ๋อทีมสกิลมิงอ๋อทีมสกิลมิงคุณคุณว่าเหมือน channel เพื่อนผมเลยช่างแม่งเหรอ ทีมเฮียอะไรนักหนาเออไม่ใช่มันเราแม่งโหดจังวะเออไม่ใช่ผมมาเรามาดูกันว่าเราจะแกล้งเขายังไงผมเรามาถามสัมภาษณ์เขาดีกว่า อ่าฮะปั๊บอ่ะขอดูหน้าครับผมเออสวัสดีครับผมรู้สึกจะเป็นเป็นเกียรติไงบ้างที่ผมมาเยี่ยมบ้านคุณรู้สึกเป็นเกียรติไงบ้างผมเป็นเกียรติไงบ้างเธอวันนี้เปลี่ยนเกียรติไหมครับผมเขาไม่ก็ไม่พิมพ์อะไรครับผมไม่พิมพ์ใช่ไหมไม่พิมพ์ก็เจอคำสั่งนี้ครับผม รู้จักคำสั่งนี้ไหมครับผม คำสั่งที่ <laughs> ฉันอยากเห็นคนไทยบินได้ก็วันนี้แหละ เอ้ยผมเพิ่มขั้นให้เขาอีกเพิ่มขั้นให้เขาฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะดีดีดี โอ้ ไอ้เฮ้ยทีมงานอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าพี่จะดูพี่อ่าดูดูโอ้ยยังได้เห็นคนไทยบินได้ผมสักพักเรามาดูฉันอยากเห็นคนไทยอ่าโดนโดนหลอยครับผมอ่ะทีมงานเต็มที่ผมอยากทำอะไรก็ทำแม่เอาธนูสอยเอาธนูสอย เสกธนูธนูสอยธนูสอย เฮ้ยพี่ขอดิพี่ขอธนูสอยเองมาดูมาดูมาดูแกล้งเจ้าของบ้านครับทำบ้านเจ้าของบ้านแล้วก็ต้องฆ่าเจ้าของบ้านครับผมมายิงธนูสอย มันมันขึ้นเร็วเกินว่ะมันไม่ต้องต้องช้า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  อ๋อไปไหนของมันวะเนี่ยไอ้มันบินไปไหนวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ดึงมาทั้งล่างใหม่ เอ้าอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เอ้ย อยู่ไหนวะ เออเราต้องดึงมาจากข้างล่างดึงมาข้างล่าง โอเคให้มันลอยขึ้นแล้วเราก็ใส่เจ้าของบ้านด้วยธนูธรรมดาผมต่อยแม่งเลย สอยแม่งไอ้ล่วง นี่สเต็ปมีสเต็ปจุกมีอู้อู้สเต็ปจุกมาดิจุกมาดิจุกมาดิสักกระเบิกมาดิสักกระเบิกเรียแหละอ้าวโดนแบบว่าโดนมันเนี่ยตีแม่งใช้มือตบเปล่าตบไปมาโหท้าทายอำนาจมืดเป็นไงล่ะโอ้มีคนทักไอ้หน้ามาอย่าทักมาดิ เฮ้ยมันอย่างนี้อย่างนั้นเราคนเห็นคนไทยบินได้เราต้องมาดูจรวดตกมาจากพื้นแบบว่าดังแอคนะผมก็เหมือนก้อนขี้นะก้อนเห็ดนะที่ลงมาจากพื้นนะครับผมเรามาดูกันว่าเขาตกเป็นไงครับผมกำลังล่วงไปแล้วผมล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วดัง แอก <laughs> ไอ้เหี้ยคนสะใจเลยแกที่ของบ้านแม่งโอ้ นี่โทษฐานทำบ้านทำบ้านใหญ่เออผมเรามาเรามาดูว่าถ้าเขาทำบ้านที่แบบไม่สมควรทำเราก็ต้องลบนะผมอ่าบันไดเขาไม่ต้องสมควรมีเราก็ต้องลบออกนะผมมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่จิตที่ต้องมีบันไดอ่ะไอ้ไม่บันไดไม่หรอวะรางรถไฟเออใช่เราต้องลบออกครับผมโอเคลบออกเรียบร้อยครับผมเพื่อเป็นนี่โอเค เอองั้นก็สำหรับวันนี้ผม งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านั้นครับผมเอ่อมารวมมารวมตัวแล้วลูกเรามาดูมาดูมานี่มานี่ทุกคน มาดูมาดู มาดูเราทุกคนมาดูนี่ เอากอดตัวกอดตัว กอดตัวกอดตัวสามสองหนึ่ง action ก็สำหรับวันนี้ครับผมเจอกันคลิปเอ่ออย่าลืมกดถ้าชอบก็กดถูกใจแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้าผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ